แน่นอนฮะเราต้องต้อนรับพุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวของเรานะครับกับงานแถลงข่าวนะครับของเรานะฮะกับการมหากรรมความเทิงช่อง3 55ปี right New Energy เล um, oh. ่กับไอ้ัวพี่เอาเหมือนตอนอยู่กับพี่เวลาทำงานเป็นกับอแมนดาฝ่ายหญิงไมค์ี่ฝ่ายชายดีไหมคู่กัน ว่าเอลจะพิวไม่ได้เท่าน้อ่ไปที่ไ่ที่อย่ายอมแพ้นะเอ่อไอเถอะเถอะมาข้างหน้าเลยอ่ะมาไปที่ตรงนี้ไปที่เดี๋ยวสิเพลงพร้อมนะคะเพลงพร้อมนะคะในสคริปต์มีไหมอ่ะอันเนี้ยไม่มีพูดพี่พูดเลยไม่มีฮะคุณต้องถาฮะโอเคนะทำได้ได้ถ้าพร้อมแล้วกล้องพร้อมนะมิวสิก ้องบอกว่าทั้งอแมนด้าและไมค์จีถือให้เป็นเขาเรียกว่าสปอว์ของช่องสามใช่ให้เป็นสปอว์ของสามและที่ชอบคือเออว่าตอนทีผมต้องถอดด้วยฮะอะไรนะผมถอดพี่ก้าวต้องถอดด้วยเขาเปลี่ยนแล้วอะไรนะเขาเปลี่ยนนี่มีไซส์ให้เลือกนะคุณงั้นเหรอไหญ่เลยมีไซส์ใหญ่ขึ้นให้เลือกด้วยเหรอไหมเออแต่ที่ว่าเอาแน่นๆดีกว่าเออ ไ,ไม่มันจะแบบพอดีกล้างไงเราจะพ่คุนเพื่ออะไรอะ <c oughs> ถ้าไม่ใส่แบบโชว์แบบพอดีอะคุณอเมืเ่อกี้กอดลงมาผมใส่แอลยังรัดเลยเหรออ่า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 แอลแอลเยพี่ก้องพี่ก้องดึงเลียลิ้นอยู่เ,เ <c oughs> ดี๋เลียปากไปแล้วพี่ก้องใให้พี่ก้องใบให้เดี๋ยวเรยปากพี่ก้องเอาดูดดูดูเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะโอเคปอบมือปอบมือครั้งหนึ่งปอบมือครั้งหนึ่งเอาละฮะและนี่คือผู้รักษาประตูทีมสีน้ำเงินฮะเชิญฮะตัะ อะไรนะาไคุณเขาไบเขาไไปเอา้มาว้าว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 ว้เอ้าวว้ไวว้า่วาวว้าวว้าว้าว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 ้าว้าวี้าวาวห้วว้ว้าวราวี้อวา้ว้ววาวว้วว้ว้าา้มาแล้วว แกใส่ไปแค่ครึ่งตัวใส่ไปแค่ครึ่งนึงให้มันคาอยู่ที่คอแล้วก็หันไปใส่แค่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวที่คอแล้วก็หันไปเราค่อยดึงลงโอเคโอเคป่ะเฮ้ยเรามีของดีต้องโชว์นะเออแก้แก๊้ถ้านี่เป็นมึงนะพี่ถอดกระกิ่งด้วยเลยไม่ได้บุญขนาดนี้ เออถ้าบอยเป็นแก๊ปนะถอดเสื้อมาตั้งแต่นี่สยามเดินเข้ามาไม่เลยอ่ะเออไม่ไม่ใส่เสื้อทำไมัึงเกินใช่เสื่อเด็กครับทำไมยาคุณเก๊ไม่อยากได้ครับคุณมันตัดสินแล้วมันมาแล้วอ่ะเพื่อนเเพื่อนเอาขอเสื้อเพื่อนขอเสื้อเพื่อนหน่อยค่ะขอเสื้อเพื่อนคณินหน่อยฮะหุยเพื่อนไม่พี่เพื่อนเอาจริงๆบุ๊อยากให้พี่เพื่อนอ่ะ โเพราะว่าพี่เพื่อนอ่ะหุ่นดีอย่างฟิตเลยอ่ะเป็นแบบหุ่นในฝันของผู้ชายหลายคนลินลินแล้วก็เป็นหุ่นในฝันของผู้หญิงที่อยากได้ผู้ชายหุ่นแบบนี้โอ้ยหุ่นนี่นะจริงๆเทียวมาเพื่อนพร้อมไหมฮะเพื่อนพร้อมเพื่อนคาเนินเพื่อนคานินเพื่อนคานินเพื่อนคานนเพื่อนคานนเพื่อนคานนไปไปปัดกล้องมาแล้วสู้ตู้กลางใดโอ้ จะก่อนนะยังไงยังไงเพื่อเพื่อสายถูกหรือเปล่าวว้้พี่น้องฮะบอยประกอบแต่วพี่น้องฮะบอยบอกว่าพี่น้องดูพี่น้องมองดูพี่น้องมองพี่น้องมองไม่เท่าไหร่เออมาแจกมันจะเอากระบอกออกซิเจนมาดมแล้วอ่ะพูดตอบโอมมาหุ่นกามแล้วสองอย่าทำให้พี่ผิดกวาง เขาลุกขึ้นมาเป็นไงว้าวคุณบอดี้ดีมากเลยดูแลตัวเองดีไหมฮะดูแลตัวเองขนาดไหนเข้าเข้าเด็กยังไงฮะอาทิตย์ลงกี่ครั้งฮะสองสัปดาห์สัปดมาดูซิว่าคนที่เข้าปิเด็กอาทิตย์ละสองสัปดาห์ละสองสัปดาห์คุณเป็นยังไงคุณคิดดูดีขนาดใส่เสื้อยืดกีฬายังเป็นล่องเลยนะหน้าอกเธอฉันพูดเลยนะหน้าอกเขาใหญ่กว่าเธออีกฮะบูนเราเราไม่ต้องพูดโอเค ไปคุณหนองพร้อมไหมสิงฮะคุณั้จริงฮะคุณอนองพร้อมไหมพี่พร้อมมากเออถ้าพร้อมแล้วทุกคนฮะมาฮะทีมสิน้ิเงินฮะนี่เออยังไงยังไงยังไงปูยังไงลีน oh! เป็นลูกเป็นลูกนี่นอ,อ๋อ,องสิทธานอ๋องสิทธานมีความสุขมามเปินมาตอนก็ไม่รู้จะรับตรงไหนดีนะคะ นี่อออสิททานครับสีน้ำเงินงนะฮะขอบคุณครับเขบ้าประจำสีได้เลยฮะแต่เด็กชุดอีก